บัดนี้วันที่30ิพฤศจิกาย,ยนพุทธศักราช2567เป็นวันที่9ที่ข้าพเจ้านายกรุงเทพปนุธรรมวิธิ์ขอถวายเสียงสวดสาธยายพระสูตรพระปริตและมนต์ต่างๆถวายเป็นพุทธบูชาธรรมบูชาสังฆบูชาและอาจารย์บูชาแด่ครูบาอาจารย์ทั้งหลายขอจิตของข้าพเจ้าจงตั้งมั่นมีสติะลึกได้มีสมาธิจ,จดจ่อในอัคระพยัญชนะในบทสวดอย่างต่อนเนื่องด้วยเธอ สัมมันตาจัก,กวาเลสุอัตราคัจฉันตตเทวตาสัตธรรมมังมุนิราชัสสะสุนันตุสักขะโมกขังสักเากาเมจารูปเปคิริสิกาละตะเตจันตะลิเเวิมาเนทีเบลเถจะคาเมตลุวะนะฆะเนเคหะวัตถุมหิเขตเตภุมมาเจยันตุเทวาชะละทะละวิสเมยักขัดขันทพนาคา ธันตาสันติเกยังมุนิวารจะนังสาทะวเมสุนันโตธรรมะสวรรการโลอะยยมพธันตาธรรมะสวรรการโลอะยยมพธันตาธรรมะสวรรการโลอะยยมพธันตา นะโมตัสสะปะกวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะปะกวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะปะกวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะพุทธังสละนะงคชามิธรรมังสละนะงคชามิสังฆังสละนะงคชามิทุติยัมปิพุทธังสละนะงคชามิทุติยัมปิธรรมังสละนะงคชามิทุติยัมปิสังฆังสละนะงคชามิตติยัมปิพุทธังสละนะงคชามิตติยัมปิธรรมังสละนะงคชามิ ตัทยาปิสังคังสารนังคัจฉามินัตถิเมสารนังอัญงพุทธโธเมสารนังวะลังเอเตนัสจวัชเชนะสโสติเมโหตุสัพพทานัตถิเมสารนังอัญญทำมมเมสารนังวะหลังเอเตนัสจวัชเชนะโสติเมโหตุสัพพทานัตถิเมสารนังอัญงสังโคเมสารนังวะหลังเอเตนัสจวัชเชนะสโสติเมโหตุสัพพทา เอวัมเมสุตังเอวัมเมสุตังเอกังสัมบยังพระคาวาสักเกสุวิหารติกับปิลาวัตุสมิงมหาวเนมหตาภิกุสังเัตทิงปัญจมัตเตหิภิกขุสเตหิสัพเพเหวะอรหันเตหิทัสสะเหจะโลกธาโตหิเทวตาเยปุยเยนะสันนิปติตาหติ พระกวันตังทัศนายภิกขุสังฆญจะอัตโขจะตุนังสุทาวาสากายิกานางเทวานางังเอตถทะโหสิอังโขพะควาสกเกสุวะหะละวิหะละเทกะปิละวัตถุเสมิงมหาวเนมะหตาภิกขุสังเคนะสัตทิงปันจะมัตเตหิภิกขุสัตเตหิ สเพเเหวะอาหันเตยหยยิทัสหิจโลูกทาตุหิเทวตาเยปุเยนสันนิปตาตนนสันนิปตาตาโหติพระวันตังทัศนายะพิกขุสังคันจะยันนูนะมยมปิเยนพระะวาเตเห็นนุสังกเมยามะอุปสังกมิตวาพวระวะโตสันติเกปัจเจกคาถาพาเสยยามาติ อัตโคตาเทวตาเสยยะาปินามะภะลาวาปุริโสสมิชิตังวาภาหังปาษาเลยยะปาษาลิตังวาภาหังสำมิเชยยะเอวะเมวะสุธทธาวาเสสุเทเวสุอันตะลาหิตาพระควโตาปุระโตาปาตุระหังสุอัตโคตาเทวตาพระควันตังอภิวทาเทตวาเอกัง มันตังเอกับมันตังอัดถังสุเอกับมันตังทิตาโขอเอากาเทวตาภะควตโตสันติเกอิกมังค่าทังอะพเสมหาสมัมโยปะวะนัสมิงเทวกายาสัมมาคตาอาคตัมหะอิมังธรรมะสมัมยังทักขิาตาเยวะอัปปะลาจิตตะสังคันติอัตโขอ,อัปปะลาเทวตาภะวัน พระวันโตสันติแกอิกมังคาถังอภาสิตตละพิกะโวสมาทหังสุจิตตังอัตโนอุชุกะมก,กังสุสารถีวเนตานิะเหตวาอินสียานิลักขันติปันทิตาติอ,าอ,อัทโขอปลาเทวตาพระวโตสันติเกอิกมังคาถังอภาสสิ เชตวาขี่ังเชตวาปณีคังอินทขีลังโอหัจมะเนชาเตจะลันติสุทธาวิมะลาจักขุมาตาจันสุทันตาสุโสนาคาติอัตโขอปลาเทวตาปะควโตสันติเกอิมังคาทางอภาสิิเยเกจิพุทธังสลานังขตาเสนเตขมิสันติอปาะภูมิงปหายะมนุสังเทหังเทวกายัง ปะลิปุเลสันเตเตอะโคภควะพิคูอัอม,อม,มันเตสิเยปุยเยนพิขเวทัสสุโลกทธาตูสุเทวตาสันนิปติตาโหติตถาคตังทัสสานยพิคุสังคัญจะเยปิเตพิขเวอระเห่งสูงอติตมัทฐานังอรหันโตสัมมาสัมพุทธาเตสัมปิพะคะวันตานังเอตะปะละาลามเยวะ เทวตาสันนิปติตาอิสูงเสยยะถาปิไมหังเอตระหิเยปิเตพิคเวภะวิสันติอนาคตะมัทนานังอรหันโตสัมมาสัมพุทธ,ธาเตสัมปิพระขงันตานังเอตปะรมาเยวเทวตาสันนิปติตาภวิสัตเตเสยยะถาปิไมหังเอตระหิอาจิคิสสามิพิขเวเทวกายานังนามานิกิ แตยิสามิพิกเว,เวเทวกายานังนามานิเทศิสสามิพิกเวเทว,เว,วกายานังนามานิตังสุณธา,าสาทุกังณะมณสิโลทะปาสิสมีติเอวัมพันเตติโเติภิกขุพระครวตวปัจจโสสงพระควาเอตทะโวจะสิโลกะมะนุกัสสามิยัตถะมุมา ตัสสิตาเยหิตาคิริครพพลังปะหิตตาสัมาหิตาปุถุสีหาวสัสรลีนาโลมะหังสาภิสัมพุโนโอทาตะมะนะสาสุทธาวิปะสัน,นะมะนาวิลาปิญโยปัญจสะสเตยตะวาวะเนกาปิละวัฒเวตะโต,าตาอามันตะิสัทธาสาวเกสาสนเนละเทเทวกายา ภพกันตาเตวิชานาทะภิขวเตจะอาตัปปะมะกลงสุตวาพุทธศส,สาสนาเตสัมปาตุระหุยานางาาันางอัมนุษสาสัทษาสนัปเปเกตะสะตะมัทธคุงสหัสสังอัตสัตตะลิงสตังเอเกสหัสสานังอัมนุสษาณะมัทธสุงอัปเปเกนันตะมัทธคุงทิสาสพพัพพาภุตาอัคงตันจะสัพพัง อภินยาาะวะวัคิตวานะจักุมาตะโตอมามันตะยิสัทธาสาวเกาสาสเนละเตเทวากายาอภิกันตาเตวิชานาทะพิกโวเจโวหังกิตตะยิสามิขิลาหิอะนุตปุกภัตโสสัตตสหสสาวะยขาภูมมากาปิละวัต ว้าอิทิมันโตชุติมันโตวนละันโตยัสะสิโนโมธรรมานาอภิกามุงพิกูนังสัมมิติงวะนังฉะสะหัสสาเหมะวตายักขานานัตะวันนิโนอิทิมันโตชุติมันโตวันโะันโตยัสสสิโนโมธรรมานาอภิกามุงพิกูณังสัมมิติงวะนังอิเจเตโสละสะสะหัสสะยขานานัตะวันมิโน อิทิมันโตชุติมันโตวันละมันโตยะสาสิโนโมทมานะอภิการมุภิกุงนางสาิติงหัวนางเวสามิตาปัญจสตายักขานานัตตะวันนิโนอิติมันโตชุติมันโตวันละมันโตยะสาสิโนโมทมานะอภิการมุภิกุงนังสาิติงหันางกุมพิโลราชาคหิโกเวปุลัสสนิเวสนางพิญโยนางสัตตสหัสสังยักขานางปะยุปาสติกุมพิโลราชาคหิโกโสปาค่ะ สัมมิติงวะนางปุริมันจะที่สังราชาทะตะ,ตะลัทธโผภาษาสติขันทพานังอธิปฏิมหาราชายะส,สิโสอุตตาปิตสภะโหอินทนามามหาภราอิทธิมันโตชุติมันโตวณวันโตยสาสิโนโมทมานาอาภิกรรมวงพิคูนังสัมมิติงวะนังทักขินันจะที่สังราชาวิรุณโหตะับปาะษสาสติคุมพันธานัง อาทิปติมหาราชายส,สสิสโสบุตตาปิตัสสะพะหวโวอินทะนามามะาพภาะลาอิทิมันโตชุติมันโตวันะวันโตยส,สสิโนโมูรมานาอภิกามูภิกขุงดังสม,มิติงมะนังปัจชิมัต ปัชิมันจะที่สังราชาวิรุปขโขภาษาสตินาคานังอธิปติมหาราชายะาสสิโสกุธาปิตัสสะพระหวงอินทนามามภพลาอิทธิมัโตชุติมโตวันะวันโต,นนตยะสสิโนโมุทมานาอภิการมมุภิกขุนางไสมิติงวะนังอุตลันจะที่สังราชากุเวโลตับปาษาสติ ยักษขานังอธิปฏิมหาราชายัสสิโสอุตตาปิตศะปะหะโวอินทะนมามาหัพลาอิธิมันโตชุติมันโตวันนักมันโตยัสสิโนโ์ทักมานาอภิการโมภิคุณนางสัมิติงวะนาง อุลิมะทิสังทะตะลัทโธทักขิเนนะวิลุหะโกปัจิเมนะวิโลปะโคกุเวโลอุตลังทิสังจัตตาโลเตมหาราชาสัมมันตาจตุโลทิสาทัทันละมานาอัถังสุวะเนกาปิลวัตเวเตสังมายาวิโนทาสาอาควันจะนิกาสัทธามายากุเตนทุอุเวเตนทุวิทูจะวิทุ โตสหจันทโนกามเสโธจะกินนัมันทุมิมันทุจะปานโทโอปัญโยจะเทวสูโตจะมาตาริจิตเสโนจะขันทโพณโลลาชาชะโนสโภอาคูปัญจสิโขเจวติมพดูสิริยะวัชสาเอเตจันเยจะลาชาโนขันทภาสหาลาชุพิโมทมานาอภิการ คูนางสมิติงวะนง <c oughs> อาถาคูนาสภานาคาเวสาลาสหาัสสหตัชกากัมพระลัตตะลาอาคูปายาคาสหายาติพิยามุนาทะตะลัทาเจอาคูนาคายัสสิโนเอลาวโนมหานาโคโสปา,าคาสมิติงวนันนงเยนาคาลาเชสหัสาหลัติทิพาทิชาปักขิวิสุทธะ จากขู่เมหาสัญญาเทวณัชชะปัตตาจิตตะลาสุปันนาอิติเตสนามังพิยันตธา,านคารา,าชานะมาสีสุปันนโนเกมะมะกาสิพุทธโธสันถะหิวาจาหิอุปวะหะยันตานาคาสุปันนาสารณะมาังสุพุทธังชิตาวชิรหัตเถนะสุส มุตทังอสุราสิดาพาตะโลวาสวัตเเต,ตอิทิมนโตยสสสิโนกาลกัญชามหาพิสมาอสุลาธานะเวขาสาเวปจิตติสุจิตติจัปหาลาโทนมุจีสหสตันจปลิกุตานังสัเพเวโลจนามกาสันนยหิตาวา พระหนิงเสนาลามุพัทนมุปาคะมูสัมยโยธานิพันธ์ทันเตภิภูนางสัมิตฐิวะนางอาโปจะเทวาปตวีจะเตโชวาโยตถาคมุงวะลุนาวาลุนาเทวาโสโมจักยะสัสสาสหเมตตากะลุนาอายิกาอาคูเทวายะสิกโน ทัสติทัสตากายาสภพนานัตตะวันนิโนอิทธิมันโตชุติมันโตวัน,นตะวันโตยัสสิโนโมรัมานาอภิการมงภิกขุนังสวิติงหัวนางเวทูจะเทวาสะหะลีจะอาศมาจะทุเวยะมา จันทสูปนิสาเทวาจันทมาคูปุรักิตาสุริยัสูปนิสาเทวาสุริยะมาคูปุรักิตานักิตานิบุรักกิตวาอาคูมันทะพลาหกาวสูนังวาสโวเศโทสโกวาคะปุรินทโททะเศตทะสัทธากายาสเพนานัตตวันนิโนอิทิมันโตสุติมันโตวันตะอนโตทัสสะสิโมโมทะมานาอภิกามุงภิกขูนำสมิตตงวะนัง อาถาคูสหภูเทวชะลามคิสีคาลิวะอะนิทะกาจะโรชาจะอุม,มาอุปภะนิพพาสิโนวะลุกนาสหาธรรม,มาจะอจุตาจะอเนชกา,าสูเลยะลุกจิลาอาคูอาคูวาสวะเนสิโนทัศเตทงสัทาธา,ายาสัพเพนานัตะวันนิโน อิทิมันโตชุติมันโตณัว,วันโตยะสสิโนโมทมานาอภิกามุงพิขูนางสม,มิติงวะนางสัมานามหาสัมานามานุสามานุสุตตามากิทาปะโทสิกาอาคูอาคูมนโนปะโทสิกาอัฐาคูหะระโยเทวาเยาจะโลหิตตวาสิโนปะละคามหาปาละคาอาคูเทวายะสสิโนทเศเตทัะทากายาสัพเพมา นัตตะว,วันนิโนอิทิมันโตชุติมันโตวันตะวันโตยสาติโนโมทมานาอภิกามุงพิกูนางสมิติงวันัางสุกกากะลุมหาอะลุนาอาโคเวคะนะสาสาหาโอทาตะไคราหาบาโมขาอาคูเทวาวิจขนาสมาสัทามัตตาหาละคะชามิสกาจะยัสสิโนธทะนะยังอาคาปะชุนุโน โยทิสาอภิวัสติทเสตทัศทา a g a y สเพนานัตวันนิโนอิทธิมันโตชุติมันโตวันตะวันโตยัสสิโนโมรมานาอภิกามุงภิกขูนังสมิติงวะนังเขมิยาตุสิตายามากัตกาจะยะสสิโนลัมพิตกาลามะเสถาโชตินามาจะอาสวานิมมานะติโนอาคูอาถาคูปะนะนิม มิตาทะเสเตทะสะทาสัพเพนานัตตวันนิโนอิทธิมันโตชุติมันโตอนะวันโตยักสาสิโนโมุทะปานาอภิกามุงภิกขุนังสัมมิติงวะนังสัทเทเตเทวะนิกายาสัพเพนานัตตวันนิโนนามันนะวะเยนะอาคันชุงเยจันเย <c oughs> สัทธิส,ะสะาสหะปวุธทธะชาติ มัคขีลังโอคดิะนะมัตนาสวังทักเขโมคะตะลังนาคังจันทังวะสิสตาติดังสุพัมมาปะละมัตโตจตุตาอิทธิมัตโตสหสสนังกุมมาโลติดโสจะโสปาคะสมิติงวะนังสหสสพัม,มัะโลกานังมหาพัมมาภิตติตติมิมหาพัมมาภิตติทติ อุปปันโนสุติมันโตพิสมากายโยยัสสิโสทเสตถะอิสราอาคูปเจกัะสะวัตติโนเตสันจัมัจโตอาคาหาลิโตปะนิวาลิโตเตจะสัเพอภิกกันเตสินเทเทเวสะพมเกมาละเสนาอภิกกามิปสะกันนะหัสะมันทิยังเอทะคันนะหะทะ พันธะ,ะลาเคนะพันธะมัตถุโวสะมันตาปะริวาเลทะมาโวมุนจิตะโกจินังอิติตัตทะ,ทะมะหาเสนโนกันนะ,ะเสนังอะเปสยิปานินาตะ,ะมะหาหัจจะัสระังกตะวานะเพละวังยะถาปาวุสโกเมโคทะนะยันโตสุวิชุโก ตทาโสปจ,จุทาวัติสังกุโทอัสยังวเสตันจะสัพพังอภิญญายะวะวะคิตตวานะจกักขุมาตะโตอามันตตยิสัทธาสาวเกสาสาเนละเตมาละเสนาอภิกันตาเตวิชานาทะพิกโวเตจะอาตัปปะมะกะลุงสุตวาพุทัสสะสาสังวีตะลาเคหิปักามุเนสังโรมปิ อินชะยุงสเพภิชิตตังคามาพะยาตีตายสัสสิโนโมทันติสหภูเตหิสาวะกาเตชะเนสุตาติ